สวัสดีค่ะ เป็นจังไดจ้ะผมทรงใหม่มีแอน มื้อนี้สิมาเฮ็ดเส้นบุกนะคะเส้นบุก Miracle Noodle นะคะ กับเส้นบุกบ้านเฮานั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ Angel Hair Style ว่าซั่น <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวมีแอนสิเอาไป ลวกนะคะลวกจักหน่อยๆนะคะ บ่ต้องลวกโดนเขาเจ้าว่าจั่งซั้นเนาะบ่ต้องลวกโดนนะคะ แล้วก็สิตำใส่ถั่วค่ะตำใส่ถั่ว แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะสิเอาไปลวกพร้อมกันกับลูกชิ้นปลานี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาตำกันจ้า มีแอนตำพริกแล้วนะคะเดี๋ยวใส่ถั่วลงไป เดี๋ยวตำถั่วเสร็จมีแอนสิเอาลงไปตำ ในสิ่งล้างจานนะคะมันยังสิเห็น <laughs> เพราะว่าขากล้องมีแอนบ่สูงค่ะ ลงไปนะ ใส่มะเขือเทศลงไป เนี่ยค่ะเส้นกับลูกชิ้นก็ลวกเสร็จแล้ว ใส่น้ำปลาร้าค่ะ <coughs> ซักผ้าพร้อมนะคะเนี่ย ซักผ้าไปด้วย ใส่ปลาร้าไปจักหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะมันจะเค็ม ถ้าเค็มแล้วมันแก้ยากจ้ะ ถ้าเค็มเราแก้ยากมาก เหมือนเดิมนะมีแอนไม่กินน้ำตาลจ้ะกินน้ำตาล ใส่น้ำปลาไปสักหน่อย <coughs> น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยอร่อยค่ะมันชื่อว่า อร่อยนะคะเห็นปะอร่อย เห็นปะ กล้องมันโฟกัสบ่ค่ะกล้องนะ อร่อยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย นะคะเส้นบุกเฮา สาวๆกินไม่อ้วนนะคะ มีแอนจะบ่ตำให้มันมุนนะ สาวๆกินบ่อ้วนนะคะ เดี๋ยวชิมมึงว่าเป็นจังไดออกเปรี้ยวๆสมๆเนาะ เอาเปรี้ยวๆสมๆมันก็อันเดียวกันเนาะ ขอชิมก่อนเป็นยังไง อร่อยค่ะอร่อย อร่อยมากๆเดี๋ยวไปตักใส่จานกันจ้ะ ตักใส่จานไปเลย สไตล์มีแอนนะคะ ไปจ้าไปรับประทานด้วยกันไปกินน้ำกันแซ่บๆจ้ามาเด้อมาเด้อมามามาค่ะมา สวัสดีค่ะมาจ้ากินส้มตำ ช้อนอยู่ไหน ส้อมนี่วางไว้ถึงนี้ มาจ้า เส้นบุนะคะ เส้นบุ เดี๋ยวขอเอาจานมาลอง <laughs> มันจะเฮียแด่ มันเฮียนะมันจะเฮียหยดใส่อันหยดใส่เจ้าของ <laughs> มาเด้อค่ะมามามา กินกับมีแอนค่ะ ตำทั่วเส้นบุใส่ลูกชิ้นปลาจ้ะ เส้นบุ ไปช้อปปิ้งอันอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งเพิ่นสิมีเส้นบุขายนะคะ อร่อย อร่อย น้องบอก ซักผ้า ช่วงต่ำ ซักผ้าน้องบัก มันจะเส้นบุ อุ้ย เส้นบุ แซ่บแซ่บ เส้นบุนี่กินแล้วบ่อ้วนนะคะ ไม่ปาก กินหยังกับบ่มีแห้งบ่แซ่บคือตำส้มตำ แพง ถุงหนึ่ง ถุงละ5 เหรียญ99 เซนต์ ได้หน่อยๆนึงเห็นบ่จ้าได้ยิบนึง แพงไปคูณเอาเลยจ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ของขึ้นราคา เอาซ่อนกันตดน้ำ <laughs> ต้องบอก สงกรานต์แล้วเนาะบ้านเฮา อยู่นี่ยังหนาวอยู่ค่ะ มื้อก่อน ย่างกลับบ้านจากที่ทำงานโอ้ยหนาวคัก เส้นบุนี่อร่อย ของกินของใส่แพงแพงจ้ะ มีแอนจมทุกคลิปเลยเนาะ แพงคัก กัดมือเจ้าของ เห็นแล้วกินมีแอนบ่จ้ะ <laughs> นั่งกินนี่ว่าจังไข่แน่ ไปนั่งกินญี่ปุ่นมืดตื้อๆเลยอันเปิดไฟเราก็ยังมืดอยู่ก็เลยเอามานั่งกินอยู่นี่ล่ะ ลูกชิ้นปลา แล้วเส้นบุหมักทั่ว อาหารเที่ยงจ้ะ เส้นมันเป็นเส้นใหญ่ๆกึดๆแซ่บๆ ลองบักจม จมทำมีแอน อร่อยเบาๆ ลงมากินน้ำบ่ได้ดอกจ้า อย่าว่ามีแอนเด้อ กินไปคุยไป ของย่านอ้วนก็เลยกินจั่งซี้เอาค่ะ จำได้บ่2 ปีที่แล้วเฮ็ดแต่คลิปกิน น้ำหนักขึ้นจน แก้มสิแตก ต้องเพลาๆ เฮ็ดซุมื้อบ่ไหวค่ะ กินแน่นๆจัดแน่นๆซุมื้อเฮ็ดบ่ไหว กินจั่งซี้ก็พออยู่ได้อยู่ถ้ากินไปหลายกว่านี้มีอันแน่น ทรมาน <laughs> กินไปก็เว้าเรื่องความอ้วนไป ส่วนสิลงมาได้ส่ำนี้ค่ะทรมาน แต่นี่ก็ ขึ้นขึ้นลงลง บ่ถาวร น้องบอก นะฮะ นะฮะ <laughs> ตำหมักทั่วบ่กินหมักทั่วแล้วกินแต่เส้นบุ กินผู้เดียวกำลังพอดีค่ะเส้นบุนะ กำลังอิ่มพอดี ในถุงเขาเจ้าว่า2-3เสิร์ฟว่าซั่น มาสิ2-3เสิร์ฟเสิร์ฟเดียวกับพ่อ <laughs> ตำเสร็จ ไปลองนั่งอยู่ตรงพุ่น ในกล้องมันเป็นมืดๆ ก็เลยใหญ่มานั่งเนี่ย โอเว่นไปโรงเรียนค่ะ เนาะ แซ่บอยู่จ้ะ แม่ไม่ได้ปรุงอย่างหลายนะน้ำปลาแบบง่าปลาแดก มะเขือเลย มากินน้ำตาลมันก็ใส่ มันก็มากินน้ำตาล เมียนบอกเราไปพอบ้านไปเฮ็ดงาน โอ้ยไปโรงเรียน <laughs> เพราะว่าแฟนคลับจะถามตลอดเนี้ย อย่างนี้เสียงว่าจ้า ครับ ลูกชิ้น เส้นบุ มะพริกอันเนี้ย มะพริกแห้ง ช่วงนี้มะพริกแพงมากมาก ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่เด้อ ใส่จักเม็ดบุ ไม่ได้นับ ไม่ชื่อน้องเบา มีแอนพยายามสิถ่ายคลิปน้องบักก็แล่นหนี ยังบ่ถ่ายกันนั่งอยู่ น้ำเอากล้องไปใส่แล่นหนี เส้นมันแซ่บอ่ะ กินได้นะจ๊ะไม่อ้วนนะจ๊ะสาวๆ <laughs> ใจมีแอนจ้ะ มีแอนเป็นคนกิน ง่ายๆ เฮ็ดคลิป อาทิตย์ละเทื่อกะกำลังพอดีจ้ะ ให้ซุมื้อมันสิพอคิดฮอดกัน ไปถึงแฟนคลับว่า อร่อย คลิปหน้าเฮ็ดหยังกินเนี่ยดีเนาะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าสิตำถั่วหรอก ตั้งใจว่าสิยำมาม่า ใส่ลูกชิ้นปลา มันเนี่ยเปิดตู้เย็นเอ้า ซื้อเส้นบุกมานี่หว่า เดี๋ยวเฮ็ดตำ ถั่ว จริงๆตำถั่วบ่ค่อยถนัดปานใดนะ มากินตำแตงตำบักหุ่ง แต่บักหุ่งบ่มีขนาดบ่ค่อยถนัดเด้เนี่ย ส่วนถนัดสิทำใดเนี่ย <laughs> ไม่อยากพูดเลย เนี่ยใส่เสื้อ ไม่ได้ไม่ได้หนูมันเผ็ด เผ็ด <laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วหมดแล้วไปแล้วขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แวะเข้ามา ชมคลิปแล้วก็ ทุกๆคำทักทายเนาะจ้ะเนาะเพจได้เรื่องอยู่เด้นี่ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าสู้ๆจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะกินหยังกะ ว่ากันอีกทีเนาะมันแซ่บ